ขยันจังเลย เฮ้ยผู้สาวแซว ผู้สาวแซว โอ้ข้างหลังฝุ่นตลบครับ <laughs> สองกองนะพี่ควาญจะเสร็จไหม
ไปเรื่อยๆ
ไฟติดแล้ว
ไปมาแล้ว
ทำหมดเลยเหรอ
ไฟ
เราดูแรง
รอดู
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
ๆปลาลองวิ่งให้หน่อยดิ
ฮะ
ปลาเลยปลา ลองวิ่งตรงนี้
อ๋อ
สองรอบเนี่ย
<laughs>
แน่นแน่นอนเลย
ได้ป้ามาวิ่ง ดินจะได้แน่น
โอ้สองกอง
สองกองดู
ไม่ กว่าจะเสร็จอีก
มันยากจริงๆมันอยู่มาอย่างไกล เห็นไหมเนี่ย
ดูนะ ถ้าไม่ปรับก็คือเอาไว้แบบนี้ก็เอาไว้ได้นะคะแต่ ไม่ถึงชั่วโมงดินจะหายวับไปกับตา แล้วดินก็หายากมากนะคะกว่ารถจะมาวิ่งแต่ละรอบนานมาก
เนี่ยถ้าไม่เป็นอย่างนี้นะเจ็บเอวอยู่บน
ดิ
ไปเนี่ยเป็นยาก
นก้อนใหญ่ มันยาก ต้องทุบ
เอา มัดเขายาวบ่ มัดเขายาวบ่
ยากเยอะ
เห็นเขาไปอยู่ฝั่งนู้น
เป็นหลักไปหลักกลางนี้
เปลี่ยนแล้วเหรอ อ๋อ ถ้าไม่เปลี่ยนเขาก็ข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้วใช่ไหม
เป็นกองดินใช่ไหมเราเล่นกองดิน
ลอยเข้ามาเล่นขี้ดินนะคะ ตอนดินมาเท วันนี้ย้ายที่นอนลูกกับแม่นะคะ ตรงนี้แฉะ อุ๊ย ไปแอบกินนมแล้ว สองกองเพิ่งผ่านไปครึ่งกองนะคะ ยังเหลืออีก แล้วทำไมไม่เบาโทรทัศน์ ฮะ ทำไมไม่เบาโทรทัศน์
อะไร
โอ้โห นั่น
ฮะ
เปิดไว้ทำไร
ก็เปิดฟังอะไรก็ต้องตั้งคน
น้ำมือ
อ๋อ เป็นอะไรก็ไม่ใช่นักดนตรี
กล้องทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ฮะ อย่าทำดิกล้องนี้เป็นไรไม่รู้ ทำไมกล้องมันเป็นสีแดง
ไม่ถึงทำกับฉันได้